ครับแม่น อันน้องมาดามว่า แม่คือหลับคักหลับแน่แต่พี่นัทคือหลับสนิทคักแท้พะนะพากันแซวกันเล่นอยู่ เลาก็สิรู้เมียดอกปล่อยเลานอนโลดพวกเอื้อยเว้ากันว่า ซิมจักหน่อยกันใส่เครื่องปรุงเครื่องอะเด้หลานเหลือแต่ทันเอาผักใส่ ได้เครื่องในไก่มา เมื่อวานนี่เลิกงานมาได้เครื่องในไก่มา คิดอยากแม่ล่ะนึ่งข้าวเหนียว หมอก็ห้ามอยู่ดอกบ่ให้กินเครื่องในแต่ว่าเครื่องในไก่มันบ่หลายเนาะ ซิมมันจักหน่อยกัน อันบ่ทันได้ใส่น้ำปลาร้าย้านมันเค็ม มันสุกแล้วล่ะ ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยเหลือแต่อั่นใส่ผัก ป๊าด13 ล้านดวงใจเสือ ถ้าเสืออยู่ในห้องหลับตลอดเลยครับจักว่าเป็นจั่งใดเอ้าก็ต้องหลับตั่วล่ะคนมันเมื่อยเนาะคนเราก็ต้องนอนตั่วเนาะมันบ่แม่นอั่นหัวค่ำเนาะจักโมงจักยามแล้วเจ้าขึ้นนั่นล่ะตี 1ตี 2แล้วเดะ ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อย มาเด้อมากินขั่วเครื่องในไก่นำกัน แซ่บๆพี่น้อง ผักชีลาวเหมือนเดิม นอนโลดบ่ว่าเดะล่ะแต่ว่าที่เอื้อยนั่งเฝ้าเมื่อคืนเอื้อยบ่ได้เฮ็ดงานตอนเช้า ถ้าเอื้อยนอนเด้อเสือหลับคือกันเอื้อยก็เลยนั่งเมื่อคืนนี่นั่ง กับน้องมาดาม กับอันผู้ใดแน่ล่ะเหรอ น้องแสงดาวติแม่หมูติ เมื่อคืนนี่ แซ่บ ข้าวเหนียวร้อนๆคือเก่า ข้าวเหนียวนี่สิใส่ถุงไว้เวลานึ่งแล้วมันจั่งบ่เย็นไวอยู่เมืองนอกนี่ คันเรานึ่งแล้วเราต้องฟ้าวใส่ถุงไว้เนาะนี่นึ่งข้าวเหนียวใส่กระติบไว้ ใส่ถุงอันผ้าแหม มันมีกล่องข้าวอยู่ พ่อเสืออั่นบ่อยากนอนให้ในห้องพี่นัท พ่อเสือบ่อยากนอนในห้องพี่นัทเนอะลมหัวกุด17ครับพี่นัท แม่นล่ะ ลมหัวกุดมาไวบักใหญ่แหมจะฟ้าวไปไว้เลยเด้อบ่แม่นพายุโซนร้อน ขอบคุณ AI เด้อจ้า มาหลายๆเด้อมาให้กำลังใจผู้ขาแหน่พี่น้อง ลมหัวกุดมาให้กำลังใจแหน่เด้อ เปิดค่าการมองเห็นเฮ็ดกับข้าวกินกับข้าวลาวๆบ้านเฮา21แล้วเสือ ดีใจละ อุ้ย แซ่บแล้ววันนี้ใส่ผักกันนัวแล้วเพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นมาเบิ่งเอ้ยเฮ็ดกับข้าวเสือ นี่ อันเทิงสิตำบักหุ่งนี่ล่ะ อันเอื้อยซื้อปลาอันซาดีนมาแม่เสือ เอื้อยมาเฮ็ดอันปลาเจาะปลาแดกน้อยแหม บ่แม่นปลาจ่อมนี่ปลาแดกน้อยสู้ๆครับพี่นัทจ้าขอบคุณหลายๆล่ะ21แล้วเสือเอ้ย21แล้ว บัดนี้ก็สิเริ่มใส่ผักเด้บัดนี้ล่ะ สุกแล้วอันคั่วไว้แตะโดนแล้วล่ะเครื่องในไก่รุ่นๆครับพี่นัทจ้า มีบรอกโคลีมีผักชีลาวล่ะ เนี่ย ใบบักกูด บ่ใส่น้ำหลายเด้ ใส่พอจ้ำบ่แม่นอ่อมมื้อนี้เฮ็ดขั่วเอา มาเด้อมากินข้าวนำเอื้อย อันแม่นฟ้อนงามเนาะเพิ่นผู้เสียแดงๆเนี่ยโอ้ยสะออนเขาเจ้าเนาะขนาดเอื้อยเป็นผู้หญิงแท้ๆเอื้อยยังสะออนนำเลาเนาะ เลาฟ้อนงามอีหลีพี่น้อง ใส่บรอกโคลีนำล่ะบรอกโคลีมีประโยชน์เด้อนี่กับนี่ผักชีลาวบรอกโคลีวิตามินหลายบรอกโคลี20ใส่ผักแล้วก็สิได้ปรุงกินข้าวนำกัน เฮ็ดแนวกินแล้วก็กินข้าวเนาะล่ะ เมื่อยบ่เสือ <laughs> ทั้งเฮ็ดงานนำเมื่อยบ่เจ้า ผักสลดแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วนะเครื่องอันปรุงได้ที่แล้ว ผักชีลาวหน้านี่งามงามแหม ก็เลยซื้อมาสองกำกำหนึ่งไว้ถ้ากินกับตำบักหุ่ง <laughs>